ดอยจ้องหรือดอยร่มอยู่ในเขตเมืองคำดอยกว้างใหญ่แห่งนี้มีหมู่สิงสาราสัตว์มากมายซุ่มซ่อนอาศัยอยู่ พรานเยิงกับพรานอ่อนชาวบ้านดอยจ้อง ดำรงชีวิตทำมาหากินในทางพรานชอบเข้าป่าล่าสัตว์วางกับดักจับสัตว์ทั้งเล็กและใหญ่ทั้งเป็นและตายเอาเนื้อเอาหนังเอาเขาของมันไปวางขายให้คนรับซื้อของป่าและคนที่ต้องการเขาทำอยู่เช่นนี้เป็นเวลานานหลายปีแล้ว วันหนึ่งตอนต้นฤดูหนาวคนทั้งสองจับลูกกวางเป็นๆได้ตัวหนึ่งก็มัดใส่กรงบรรทุกเกวียนไปขายที่กาดหลวงเมืองคำ ผู้คนที่เดินไปเดินมาครั้นเห็นก็ต่างพากันมารุมล้อมเจ้ากวางน้อยในกรงก็พยายามดิ้นรนแต่ดิ้นไม่หลุดเพราะถูกมัดไว้อย่างแน่นหนาคนที่มีจิตใจเมตตาเห็นแล้วก็ต่างพากันสะท้อนสะเทือนใจเพราะสงสารแต่ก็มีอีกมากมายหลายคนที่มามุงดูด้วยความประสงค์ร้ายอยากได้อยากซื้อมันไปเพื่อเข่นฆ่ากินเลือดกินเนื้ออันเหนียวนุ่มโอชะของมัน พรานเยิงกับพรานอ่อนเห็นผู้คนมามุงดูด้วยความสนใจดังนั้นต่างก็ช่วยกันคุยโวโอ้อวดถึงสรรพคุณความอร็ดอร่อยของเนื้อกวางให้คนที่มามุงดูเห็นดีเห็นงามเพื่อที่จะได้ซื้อไป อร่อยมาก เนื้อกวางอ่อนต้มแกงทอดหรือว่าทำเป็นเนื้อเค็มตากแห้งก็ได้ทั้งนั้นละพรานเยิงพูด กว่าจะจับมาได้ต้องวางกับดักนานหลายวันเลยทีเดียวตัวนี้ พรานอ่อนพูดแล้วไม่นานเลยก็มีชาวจีนห่อคนหนึ่งพร้อมด้วยลูกน้องก้าวเดินมาซักถามต่อรองราคาจนเป็นที่พอใจแล้วก็จ่ายเงินซื้อไปไม่ลังเล ก่อนจะไปชาวจีนห่อคนนั้นพูดบอกว่า ถ้าพวกแกจับได้อีกเอามาให้ข้านะข้ารับซื้อสัตว์ป่าทุกชนิดที่จับได้เป็นๆอ้ออีกอย่างหนึ่งที่กำลังต้องการมากก็คือหนังเสือพวกแกมีหนังเสือไหมถ้ามีรีบเอามาขายให้ข้านะข้าจะให้ราคาสูง แต่ต้องมีสภาพดีไม่ขาดไม่มีร่องรอยทะลุมาก พรานเยิงกับพรานอ่อนครั้นได้ยินเช่นนั้นก็ใจเต้นแรงรีบย้อนถามผู้ชายชาวฮ่อคนนั้นว่า ให้ราคาสูงแค่ไหนหนังเสือน่ะหายากนะ ก็สูงจนพวกแกพอใจนั่นแหละยังบอกแน่ไม่ได้ต้องเห็นหนังเสือนั่นซะก่อนพ่อค้ารับซื้อขายสัตว์ป่าชาวจีนห่อคนนั้นตอบแล้วก็ให้ลูกน้องขนกรงใส่ลูกกวางไป ก่อนจะไปได้หันมาบอกอีกว่า ขับมาที่กาดหลวงแห่งนี้แทบทุกวันมารับซื้อสินค้าสัตว์ป่าทุกประเภทให้ราคาดี ขณะขี่เกวียนกลับบ้านพรานเยิงกับพรานอ่อนต่างปรึกษากันด้วยความหวังความยินดีและความโลภว่า เราไปล่าเสือเอาหนังของมันมาขายเถอะเสือตัวนั้นน่ะที่เราเห็นมันเมื่อคืนวันก่อนพรานอ่อนบอก จริงด้วยตัวมันใหญ่หนังของมันเป็นลายสวยงามต้องได้ราคาดีแน่ถ้าจับมันได้นะพรานเยิงเห็นคล้อยตามทันทีเพราะความคิดความเห็นคล้ายกันคุ้นเคยกัน เสือที่เขากำลังพูดถึงนั้นเป็นเสือแม่ลูกอ่อนเขาได้เห็นมันขณะนั่งห้างอยู่บนต้นข่อยริมห้วยตัวของมันใหญ่มากหนังลายเหลืองสลับดำเป็นนางเสือโคร่งที่สง่างามน่ายำเกรงเป็นเสือแม่ลูกอ่อนมีลูกสองตัวเที่ยวเดินหากินอยู่ด้วยกันเขาทั้งสองไม่รู้ว่าถ้ำของมันอยู่ที่ไหนแต่ก็คิดว่าคงไม่ไกลจากริมห้วยในป่าบนดอยแห่งนั้นแน่นอนหากพยายามสะกดรอยไปคงจะเจอมันอีก เขาจะจัดการกับตัวใหญ่คือตัวแม่นั้นก่อนส่วนลูกของมันค่อยจัดการทีหลังไม่ยากเย็นแต่อย่างใด พรานทั้งสองไม่รอช้ากลับไปถึงบ้านแล้วก็เตรียมปืนเตรียมเสบียงกรังพร้อมด้วยอุปกรณ์คือแร้วกับดักเข้าป่าตรงไปยังบริเวณริมห้วยที่เคยเห็นเสือแม่ลูกอ่อนตัวนั้นพาลูกออกมาหากิน เขาพากันไปบนต้นข่อยต้นเดิมที่ขัดห้างทิ้งไว้เก็บของเก็บสัมภาระ เอาใบไม้ทำบังไพรอำพรางไว้ดีแล้วก็พากันลงไปเที่ยวสังเกตหาดูร่องรอยของเสือไม่นานนักก็ได้เห็นที่ทางลงกินน้ำในลำห้วย มีรอยเสือใหญ่เหยียบย่ำอยู่และรอยลูกน้อยของมัน พรานเยิงพรานอ่อนใจเต้นรัวกระซิบพูดบอกกันและกันตาลุกวาวอย่างยินดี พวกมันยังอยู่กันครบรอยยังใหม่ที่ด้วยพรานเยิงพูดแล้วก้มๆเงยๆมอง ดีละคืนนี้เตรียมปืนของแกให้ดีเราจะจัดการกับมันพรานอ่อนบอกอย่างมั่นอกมั่นใจ ยังพอมีเวลาอยู่ทำกับดักวางซุ่มไว้อีกสัก 2-3 จุดเถอะหากไม่ได้เสือเผื่อจะมีตัวอะไรเดินมาติดกับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องเสียเที่ยว พรานเยิงชวนแล้วต่างช่วยกันวางบ่วงวางแล้วผูกไว้ในป่าบริเวณใกล้ๆกัน เมื่อค่ำมืดก็ปีนขึ้นไปอยู่บนห้างข้างห้วย ซุ่มรอคอยดูเหยื่อที่จะเดินลงมากินน้ำ นกป่าที่อยู่ในดงเพรียกร้องเซ็งแซ่สนั่นก้องผสมกันดังแว่วมาจากยอดไม้พวกมันร้องกันอยู่ครู่หนึ่งก็เงียบไป คงจะพากันนอน ในขณะที่พวกบ่างหลายตัวก็โผล่ร่อนจากกิ่งไม้กิ่งโน้นกิ่งนี้เที่ยวหาลูกไม้กินเป็นอาหาร ชีวิตป่ายามกลางคืนตื่นแล้ว ประมาณ2 ทุ่มดวงจันทร์ดวงกลมก็ลอยขึ้นมาเหนือดอยส่องแสงฉานฉาย รีดริ่งเรไรจักจั่นลองในกรีดปีกร้องระงมผสมประสานกันเป็นเสียงวังเวง ประมาณ3 ทุ่มเศษเท่านั้นพวกมันก็พากันมา เสียงคำรามต่ำๆในลำคอใหญ่ของมัน ดังฮึม ฮึม ได้ยินชัดท่ามกลางความสงบสงัดของบรรยากาศอันเยือกเย็นเหน็บหนาว พรานเยิงกับพรานอ่อนสะกิดกันเพ่งมองไปในป่าใต้แสงจันทร์ทางทิศที่เสียงเสือคำรามดังแว่วมา ครู่เดียวก็ได้เห็น นางเสือแม่ลูกอ่อนกับลูกน้อย2 ตัวเดินตามกันช้าๆโผล่ออกมาจากพุ่มไม้หายลงไปยังริมตลิ่งบริเวณลำห้วยแต่มันอยู่ไกลเกินระยะที่จะยิงด้วยปืน จึงรอคอยให้พวกมันลงไปกินน้ำกันก่อนแล้วมันอาจจะเดินย้อนกลับขึ้นมายังบริเวณที่เขาขัดห้างกันอยู่นี้และหากมันมา เขาจะยิงมัน คนทั้งสองต่างรอคอยด้วยใจสั่นระทึกแล้วครู่ต่อมาบางสิ่งบางอย่างก็บังเกิดขึ้น มีเสียงดิ้นพรวดพราดกระชากดึงและเสียงร้องกำรามอย่างตกใจสุดขีดดังลั่นมา พุ่มไม้ต้นไม้สั่นไหววูบวาบดังโครมคราม มันติดกับเราแล้วได้ยินไหมมันติดกับของเรา พรานเยิงอุทานอย่างลืมตัวพูดดังออกมา จริงด้วยจริงด้วยเสียงมันดิ้นใหญ่เลยเอาไงกันดีลงไปดูกันไหมพรานอ่อนบอกบ้างตื่นเต้นเช่นเดียวกัน ลงไปตอนนี้ไม่ได้อันตรายตัวมันใหญ่ เดี๋ยวเผื่อมันกระชากบ่วงขาดมันจะกัดพวกเรา พรานเยิงเตือน ไม่มีทาง เชือกเส้นใหญ่แล้วก็เหนียวขนาดนั้นไม่ขาดหรอกยิ่งมันดิ้นแรงเท่าไรเชือกก็ยิ่งรัดแน่นมันไม่มีทางรอดหรอกแกคอยดูเถอะ เสียงเสือแม่ลูกอ่อนเคราะห์ร้ายตัวนั้นดิ้นใหญ่ และคำรามร้องอย่างโกรธเกรี้ยวอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าพรานทั้งสองได้ยินก็ไม่กล้าลงไปดูปล่อยให้มันร้องและดิ้นอยู่เช่นนั้นเป็นเวลานานจนมันเริ่มเหนื่อยอ่อนเสียงคำรามดังเบาลงเบาลงจนกลายเป็นเสียงหอบฮักฮักคงจะเหนื่อยและหมดแรงกำลัง พรานทั้งสองอุ่นใจดีใจเมื่อรู้ว่าบ่วงแล้วกับดักของเขาได้ผลจึงพากันอยู่บนห้างเช่นนั้นด้วยความตื่นเต้น แล้วทันใดนั้นเขาก็ได้เห็นภาพลูกเสือสองตัวขนาดเท่าสุนัขตัวใหญ่โผล่ออกมา มันยังคงป้วนเปี้ยนอยู่ไม่ยอมหนีไปมันคงเป็นห่วงแม่ของมันมันเดินวนเวียนอย่างตื่นตกใจ ตามกันมาหยุดอยู่ใกล้ๆห้างเบื้องล่าง แสงจันทร์ส่องสว่างไสวและเห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อได้เห็นพลันความโลภความมุ่งร้ายอันเป็นวิสัยของพรานก็พลุ่งพล่านขึ้นมาในทันที ไม่นึกสงสารว่าพวกมันทั้งแม่และลูกต่างตื่นตระหนกห่วงใยกันและกันจนใจแทบจะขาดอยู่รอนๆลูกเสือสองตัววิ่งกลับไปกลับมาพลางส่งเสียงร้องไปดูแม่ของมันแล้วเห็นแม่มันดิ้นก็ตกใจวิ่งหนีกลับออกมายืนตัวสั่นอยู่ใกล้ๆต้นข่อยใหญ่ต้นนั้นอีกโดยมันหารู้ไม่ว่าสูงขึ้นไปบนต้นข่อยข้างหลังของพวกมันพรานสองคนกำลังจ้องปืนเล็งมา คนละตัวอย่าให้พลาดนะ พรานเยิงกระซิบ แกเอาตัวนั้นส่วนข้าเอาทางนี้ พรานอ่อนกระซิบตอบวางแผนกันอย่างใจเย็นเมื่อเห็นว่าลูกเสือสองตัวนั้นไร้เดียงสามัวแต่ห่วงแม่ของมันไม่ทันระแวงไม่ระวังภัยกันเลย เมื่อได้เป้าได้ระยะมั่นใจก็เล็งยิง ปืนทั้งสองกระบอกระเบิดขึ้นดังลั่นกึกก้องลูกเสือน้อยสองตัวทรุดฮวบลงไปกับพื้นดิ้นกระตุกอยู่เพียงครู่เดียวก็แน่นิ่งไปชั่วกาลนิรันดร์ เสร็จเราเสร็จเราแม่นอะไรอย่างนี้วะโชคใหญ่ของเราแล้วแกเอ๋ยพรานอ่อนพูดลั่นดีใจจนเนื้อเต้นระงับอกระงับใจไม่อยู่พรานเยิงก็มีอาการคล้ายคลึงกัน เสียงปืนที่ดังก้องและเสียงพูดของคนบนต้นไม้นางเสือแม่ลูกอ่อนได้ยินแล้วก็ผวาคำรามอย่างตกใจซ้ำขึ้นอีกมันเป็นห่วงลูกจนสุดชีวิตมันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกของมันเพราะท่ามกลางพื้นดินใต้แสงจันทร์ได้เห็นลูกน้อยสองตัว นอนแน่นิ่งเลือดนองไหลรินนางเสือแม่ลูกอ่อนโหนพุ่งคำรามหวีดร้องโหยหวนสุดเสียง ทันใดนั้นบ่วงลวดเหนียวที่มัดรัดข้อเท้าด้านหลังของมันอยู่ก็ยิ่งรัดแน่นขึ้นมันฟุบลงร่วงลงกับพื้นดิ้นรนครวญครางครั้งแล้วครั้งเล่าปานว่าจะขาดใจหากมันพูดได้ก็คงจะพูดว่า ลูกเอ๋ยลูกของแม่แม่ช่วยเจ้าไม่ได้แม่เสียใจเหลือเกินเจ้าพรานใจร้ายเจ้าคนใจร้ายวางบ่วงดักข้าตัวเดียวยังไม่พอทำไมต้องยิงลูกข้าด้วยเจ้าคนใจร้ายเอ๋ยข้ากับลูกไปทำอะไรให้กับพวกเจ้าจึงพากันมามุ่งร้ายประหัตประหารเราเช่นนี้นางเสือแม่ลูกอ่อนครวญครางเสียงดังสะท้านใจอยู่ตลอดทั้งคืน จนกระทั่งรุ่งเช้าพรานบนต้นไม้สองคนก็ปีนลงมาถือปืนกระชับมั่นเดินย่องย่องตรงเข้าไปยังนางเสือที่นอนตะแคงตัวสั่นอย่างสิ้นเรี่ยวแรงอยู่ระหว่างพุ่มไม้ลวดเหนียวเส้นใหญ่มัดรัดข้อเท้าด้านหลังของมันอยู่มันเจ็บปวดลุกเดินไม่ได้ตาแดงเป็นสีเลือดยังเจ็บปวดเจ็บช้ำทรมานของมันจ้องมองดูพรานทั้งสองด้วยความโกรธเกลียดชิงชังสุดหัวใจ พรานเยิงพูดอย่างโหดเหี้ยมขึ้นว่า ให้ข้าจัดการมันเองนัดเดียวกลางกระโหลกเอาอยู่อย่าไปยิงตัวมันเดี๋ยวหนังจะเป็นรอยพูดแล้วพรานเยิงก็ประทับปืนเล็ง นางเสือแม่ลูกอ่อนก็นอนตะแคงนิ่งยอมรับชะตากรรมดวงตาแดงด้วยแรงพยาบาทจ้องมองดูอยู่ตลอดเวลา พรานเยิงนั้นไม่สะดุ้งสะเทือนไม่หวั่นไหวมันมองมาเขาก็มองไปที่กลางหน้าผากใหญ่ของมันอึดใจเดียวเขาก็กระดิกนิ้วลั่นไกเปรี้ยง เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวลูกกระสุนเหล็กเม็ดใหญ่พุ่งเจาะกลางกระโหลกของมันอย่างแม่นยำนางเสือกระตุกเฮือกเดียวก็แน่นิ่งสิ้นใจมันตายไปในทันทีแต่ดวงตาอาฆาตสองข้างยังคงเบิกโพลง พรานเยิงกับพรานอ่อนช่วยกันเอามีดคมแล่เนื้อเถือหนังดีอกดีใจที่ความหวังประสบความสำเร็จได้โดยง่ายดายอย่างไม่น่าเชื่อแบกขนหนังเสือสามตัวเดินกลับหมู่บ้านด้วยความลำพองพูดร้องตะโกนด้วยความตื่นเต้นยินดีไปตลอดทาง คนทั้งสองนำหนังเสือไปขายได้เงินเป็นจำนวนมากรู้สึกอิ่มเอมปลาบปลื้มใจในโชคลาภของตนเป็นอย่างยิ่ง เขาจึงชวนกันออกล่าเสือวางบ่วงวางแร้วดักเสือกันเรื่อยมา และมีหลายครั้งที่พวกเขาได้ล่าเสือด้วยวิธีนำผงยาพิษไปโรยไว้ในซากหมูซากเก้งซากกวาง แล้วนำไปวางไว้ในป่าล่อให้เสือเคราะห์ร้ายมากัดกิน ครั้นมันกินซากผสมยาพิษนั้นเข้าไป มันก็จะเกิดอาการเป็นพิษดิ้นทุรนทุรายกระเสือกกระสนตายอย่างทรมานโดยไม่ต้องยิงให้ลำบาก แล้วเขาก็จะแล่หนังของมันไปขายเขาทำเช่นนี้อยู่ครั้งแล้วครั้งเล่า จนกลายเป็นผู้ชำนาญในการล่าเสือเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเมืองว่าพรานล่าเสือที่เก่งกล้าที่สุดก็คือพรานเยิงและพรานอ่อนพรานนอกนั้นไม่อาจเทียบได้ เขาสองคนยิ่งล่าเสือได้มาก พวกเขาก็ยิ่งมีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆเขาสุขใจพอใจในความสามารถด้านล่าเสือของตน โดยหารู้ไม่ว่าบาปกรรมชั่วที่พวกเขาทำไว้นั้นแม้ว่ามันจะยังไม่ให้ผลในทันที แต่มันก็ยังคงเฝ้ารอคอยที่จะให้ผลอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็เป็นจริงเพราะหลังจากนั้นอีกประมาณปีหนึ่งต่อมาในขณะที่นายพรานทั้งสองคนชวนกันไปล่าเสือและวางกับดักเสือในป่าลึกบนดอย เหตุการณ์ร้ายรุนแรงที่ไม่คาดคิดก็บังเกิดขึ้นกับพวกเขาทั้งสองคน ประดุจดังฝันร้ายอันน่าสะพรึงกลัว นั่นคือพลบค่ำวันหนึ่ง หลังจากที่วางกับดักเสือไว้รอบๆป่าบริเวณนั้นแล้วพวกเขาต่างพากันปีนกลับขึ้นไปอยู่บนห้างซึ่งขัดไว้บนต้นไม้สูงแต่เมื่อขึ้นไปได้สักพัก ฟ้ามืดสลัวแล้วพรานเยิงซึ่งติดบุหรี่อย่างหนักก็เพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองลืมกระป๋องใส่ยาเส้นและกล่องไม้ขีดไฟไว้ที่จุดวางกับดักจุดสุดท้ายไม่ไกลจากห้างที่นั่งอยู่เท่าใดนักจึงพูดบอกเพื่อนขึ้นว่า อ่อน ข้าลืมกระป๋องยาเส้นกับไม้ขีดไฟไว้ข้างล่างหิวยาเหลือเกินทนไม่ไหวแล้วข้าจะลงไปเอาละ มืดแล้วนะแกลืมไว้ที่ไหนแกจำได้เหรอจะหาเห็นเหรอ พรานอ่อนก็พูดทักท้วง ข้าจำได้ตรงจุดวางแล้วใกล้ๆห้างนี้แหละ มันมืดแล้วนาอย่าไปเลย อดทนเอาไว้ไม่ได้หรือเพื่อน พรานอ่อนซึ่งไม่ดูดยาเตือนซ้ำขึ้น แต่คงเป็นด้วยคราวเคราะห์คราวกรรมที่ตามมาทันตามมาถึงจึงทำให้พรานเยิงบังเกิดความประมาทไม่รับฟังไม่สนใจ พูดขึ้นอีกว่า ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอะไรเข้าป่ามาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับข้าหรอกไปละประเดี๋ยวข้ามาบอกแล้วก็ไต่ปีนลงต้นไม้ถือปืนเดินลับไปในป่าที่เริ่มมืด แต่ยังพอมองเห็นได้สลัวสลัวเพราะดวงจันทร์เริ่มส่องแสง หายไปนานพักใหญ่แล้วยังไม่กลับมา พรานอ่อนซึ่งรออยู่บนห้างก็กระวนกระวายจิตใจไม่ดีรู้สึกเหมือนที่หางตาข้างขวาเขม่นยิบยิบอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วจู่ๆบนท้องฟ้านกแสกตัวหนึ่งก็บินโฉบร่อนร้อง มันเป็นลางร้ายคล้ายเสียงเรียกขวัญของภูตผี พรานอ่อนใจหายทั้งหอนจิตสังหรณ์ใจทำไมไม่กลับมาสักทีขยับตัวแล้วขยับตัวอีกรอคอยเพื่อนด้วยความห่วงใย ต่อมาก็มีเสียงเคลื่อนไหวดังมาในป่าเบื้องล่างมีกลิ่นเหม็นสาบสางลอยวูบวาบตามลมมาคล้ายกลิ่นสาบเสือ พรานอ่อนใจเต้นรีบคว้าปืนขึ้นมากระชับประทับไว้มั่น กลิ่นเสือ กลิ่นเสือเขาอุทานอยู่ในใจพยายามเพ่งมองไปแล้วในที่สุดก็ได้เห็นมันเป็นภาพที่สยองใจน่ากลัวจนขนหัวลุกเสือใหญ่ตัวลายพร้อยขนาดเท่าม้าตัวหนึ่งก้าวเดินออกมาจากแนวไม้ มันมาหยุดยืนแหงนหน้าแยกเขี้ยวขาววาววับตาเขียวปัดจ้องดูเขาอยู่ที่โคนไม้ใต้ห้างท่ามกลางแสงจันทร์ พรานอ่อนสะดุ้งเฮือกสุดตัวนึกรู้ทันทีว่าเสือใหญ่ตัวนี้คงจะกัดกินพรานเยิงเพื่อนของเขาเสียแล้ว เพราะหายไปไม่กลับมาพรานอ่อนเล็งปืนไปที่หัวของมันซึ่งกำลังแหงนมองและแยกเขี้ยว กระดิกนิ้วเหนียวไกอย่างเร็วเสียงดังเปรี้ยงสะเทือนเลื่อนลั่น สิ้นเสียงปืนเสือตัวนั้นก็หงายทรุดลงดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้นเสียงดังโฮกโฮก แต่อะไรนั่นเพียงแวบเดียวเท่านั้นร่างเสือใหญ่ลายพร้อยก็เปลี่ยนไปกลายเป็นร่างของนายพรานเยิงนอนดิ้นอยู่แทนที่เสียงโฮกโฮกก็กลายเป็นเสียงโอ้ย โอ้ยอย่างเจ็บปวดทุกข์ทรมานแสนสาหัสขึ้นมาทันที พรานอ่อนได้เห็นได้ยินก็รู้สึกพิศวงสยองใจอนิจจาเขาตาฝาดเห็นเพื่อนเป็นเสือ เขาฆ่าเพื่อนเสียแล้วเป็นไปได้อย่างไรนี่แต่ก็สายไปพรานเยิงสิ้นใจตายในครู่ต่อมา พรานอ่อนตกใจสุดขีดต่อเหตุการณ์ร้ายเขาขวัญหายไร้สติไปทั้งสิ้นวิ่งเตลิดออกจากที่นั้นหล่นลานไปในป่ามืดด้วยความตื่นกลัว แล้วทันใดนั้นผลแห่งกรรมชั่วที่รอคอยมานานก็ดลบันดาลให้มีอันเป็นไป เขาวิ่งเตลิดหลงไปยังจุดที่ตัวเองวางบ่วงแล้วดักสัตว์ไว้เมื่อถึงบริเวณนั้นพลันเขาก็สะดุดล้มเซถลาเข้าไปปะทะกับบ่วงแล้ว คันแล้วก็ดีดผึงกระชากเชือกบ่วงเหนียวรัดเข้าที่ลำคออย่างแรงด้วยพลังกรรมเขาหายใจไม่ออกตาถลนเหลือกลานพยายามดิ้นรนแต่ก็ช่วยตัวเองไม่ได้บ่วงแล้วนั้นเขากับเพื่อนดักไว้มุ่งหมายให้รัดคอสัตว์แต่กลับมารัดคอเขาเองอย่างคาดไม่ถึง ก่อนสิ้นใจพรานอ่อนได้แลเห็นสัตว์ป่าจำนวนมากเช่นนางเสือแม่ลูกอ่อนเสือตัวอื่นๆมากมายหลายตัวพร้อมด้วยเก้งกวางที่เขาเคยเข่นฆ่าพวกมันพากันยื่นหน้าเข้ามายิ้มเยาะใส่อย่างน่ากลัว เขาพยายามหวีดร้องแต่ร้องไม่ออกสะดุ้งเฮือกเฮือก แล้วขาดใจตาย ตอนบ่ายวันต่อมา พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยได้แบกกรดสะพายบาตรเดินผ่านไปยังดงดอยแดนป่าแห่งนั้น ท่าน ได้ไปเห็นร่างอันปราศจากวิญญาณของพรานไพรทั้งสอง ซึ่งเสียชีวิตอยู่ในบริเวณเดียวกันด้วยท่าทางสาเหตุที่น่าประหลาดใจ คนหนึ่งตายเพราะถูกยิงเข้าที่ลำคอจนทะลุ แล้วอีกคนหนึ่งถูกบ่วงแร้วรัดคอแน่นลิ้นจุกปากตาเหลือกถลน พระภิกษุหนุ่มบังเกิดความสลดสังเวชจึงได้ตรวจหาสาเหตุด้วยทิพยจักขุญาณ แล้วด้วยพลังแห่งญาณปัญญาท่านก็ได้รับรู้ถึงที่มาที่ไปแห่งจุดจบอันน่าสลดใจของพรานไพรทั้งสองคน พระภิกษุหนุ่มรู้แล้วก็ปลงสังเวชน้อมเอาเรื่องราวสาเหตุวิบากกรรมปาณาติบาตของนายพรานนั้นมาเป็นหัวข้อธรรมสอนใจขึ้นดังนี้ว่า บุคคลทำกรรมใดไว้จะเป็นกรรมดีก็ตามหรือกรรมชั่วก็ตามเขาย่อมเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น คนทำบาปชั่วผลชั่วอันเป็นความทุกข์ย่อมติดตามเขาไปเหมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคที่ลากเกวียนไปฉะนั้น ส่วนคนทำดีผลแห่งความดีคือความสุขย่อมติดตามเขาไปประดุจดังเงาที่ติดตามตัวเช่นเดียวกัน อกตังทุกขตังเสยโยขึ้นชื่อว่าความชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่าสุขโขปุญญสะอุจโย บุคคลควรทำแต่บุญเพราะการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้ พระภิกษุหนุ่มจากเมืองไทยรำพึงทำดังนั้นแล้วก็สำรวมใจแบกกรดสะพายบาตรก้าวเดินจาริกต่อไปในแดนดง ภู ดอย